สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องบ่สุขสุขคนนะพี่น้องเด้อ เมื่อนี้พี่น้องริ้วลี่ริ้วลี่รถ เขาเจ้าบ่ให้เขาอันตลาดปากซ่องกันมาตลาดเมืองไชภูทองพี่น้องเอ้ยมาตลาดเมืองตัวเองที่ ใกล้ที่สุดพี่น้องเอ้ยใกล้กว่าปากซ่องประมาณสองเท่าบ่เนาะ พู้นแหละ สองเท่าหรือเกือบ ครึ่งพู้นแหละพี่น้องเอ้ย ถือว่าใกล้เติบอยู่ อันนี้ หรือว่า ใกล้เติบเนาะพี่น้องเนาะ กำลังพี่น้องว่าสิไปรอตลาดผู้ว่าสิมีหยังพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ รอติดตามเด้อพี่น้องเด้อ มาธุระหน่อยหนึ่งพี่น้องก็เลยพอตลาด ฮะ บ่เฟืองคักเนาะ บ้านนาคำพี่น้องเอ้ย บ้านนาคำพลพันเมืองไชภูทอง เมืองของคุโนเองพี่น้องเอ้ย คุโนแวะมาเวียกหน่อยหนึ่ง ส่งเอกสารที่จำเป็นหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย ก็เลยพ้อตลาด ก็เลยสิพากันแวะพี่น้องขากลับ ที่แน่ๆนี่ มีสิ่งที่แนวมากค่ะอยู่แล้วพี่น้องค่ะสิมีอันเงินซื้อกินหรือบ่นี่บ่ฮู้ <laughs> ทายเด้อพี่น้องเป็นอีหยังที่คุโนมัก ที่คุโนอยาก มี แต่เป็นของอันบางคนบ่แซ่บก็มีพี่น้องบ่มักก็มี แห่งดีถ้าพ่อก็ถ้าแม่แห่งบ่ใกล้ เจ้ากินอยู่บ่เอ้ย ผัวก็ยังบ่กินพี่น้องเอ้ยกินแต่เฮานี่แหละ ที่หอมแล้วก็กินกับข้าวพี่น้อง เป็นหยังไปบ่ได้นอกจาก นี่ถ้าเบิ่งพี่น้องเอ้ย ราคาแพงที่สุดพี่น้องแต่บ่ฮู้ว่าสิมีเงินซื้อกินหรือบ่ ช่วงนี้กำลังฮิตพี่น้องเอ้ยเป็นฤดูกาลของเธอ อยากได้ บัวหนึ่ง40-50 พัน รอเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ฮอดเลยเด้อพี่น้องเด้อตลาด เขาบ่มีบ่อนฝากรถได้เฮ้ย แต่เก่าอยู่นี่เขาลัดได้อยู่นี่บ้านต่อบ้านพี่น้องเดี๋ยวนี้เมืองต่อเมืองพี่น้องเอ้ย มีแต่จอดแถวนี้แหละ เห็นบ่พี่น้อง ของกูโนมากูเป็นตุ่มเป็นตุ่มเป็นน้ำอยู่ อุ้ยเพลง ทางทุเรียนพี่น้องทางนั้นมีอะนะ มีเพลงพี่น้องเอ้ย โลหนึ่ง55เกือบโลหนึ่ง200 เอายังเฮ้ย
จังหวะนี้นะ
เอาไก่มาใส่ตู้ไว้บ่ เอาไก่มาใส่ตู้ไว้บ่
ใช่
น่ะเป็ดก็มีบ่ เบิ่งดู
เลือดก็มีเลือดแปลงนี่เป็ด
ก็มีเด้ อ
เท่าไรเป็ดนี่
50
หาย
ไก่นะ
ตัวอย่างนี้ตัวนี้50นี่
ผู้หนึ่งว่า50ผู้หนึ่งว่า 60
พี่ แล้วบ่เป็น
นี่อันนี้อัน
ไก่บ่นี่
ตัวนี้
เออเป็ดน่ะเด้
ตัวนี้
50
50
50 มัน
ตัวบางใหญ่หักหัวมาใหม่
ได้เลือดไปแปลงนะเลือดสองตัวได้นี่ทำบ่เป็นเลือดตัวเดียวนะ
ไปลอง เบิ่งก่อน ปีกเอายังเฮ้ย เอาดอกกระเจียวก็มีแต่ดอกกระเจียวแดง
กระเจียวเด้อ5,000 กีบ
ซิ่งกันไปพี่น้องเลย เดี๋ยวให้เป็ดอยู่นี่เฮ้ย เรียนนี่เป็ดนี่ ตัวเท่าไรเป็ดอยู่นี่นะ
75
75
ลดได้เท่าไหร่ จะซ้ำเจ้าขายได้ ได้ไป75บ่
73ไปได้3,000ไป
มันกระตู อยู่ในหันนะมันจะคือเป็ดกาเด้อเฮ้ย ตัวขาวๆเนาะ ทำไปเรื่อยๆ เชียงบอลได้แม่นแล้วรุ่น เฮ้ยเอาในเฮ็ดเค็มนี่ทงเขาได้เฮ็ดเค็มนี่
3 ถุง 10
ครับ3 ถุง 10 ถุง3
อันนี้ดิ
อันนี้8,000
เอาตัวใดเฮ้ย3 ถุง 10
บ่
ขวดใส่ยังวะ
ใส่หมู
โอ้
หมูเขายังอยู่ เบิดแล้วเนาะ
เบิดแล้ว
ก็จะมาใหม่ที่งาม
ยกในเฮ้ยมันสิขาด เอารถนี่กะ งามเนาะ บ่หิวเนาะซุมเจ้าเท่านี้นะซุมข่อยเลยหิวออกปากซองก็บ่ได้
ที่ค่อยน่ะเปิดตลอด
อือ
เอาก็
ซุมข่อยบัดเพื่อสิมาพี่ผัดไปไกลๆหนึ่ง
ไปเที่ยง
บ้านใด
นาโมง ทางนั้นพันออกปากซอง
น่าเอาบ่น่า
บางหน้ามีแล้ว ผักเทียมเจ้าก็เอาบ่
เอา
เออ
เล่นแบบบ่ได้เอา
เอามาไว้เลยเน่ามันหอนยามกินแล้วเน่า ไป
70
เป็ดน่ะนะเนาะ แพงอีหลี
เยอะว่ะ
เขาคั่วแล้วล่ะ เจ้าไปทางหน้าเพลงอีกบ่จักเลย เอาหยังอีก ไข่หมดดอกไข่หมดแดง
ตำมักตองเนาะ
ตำมักต้องค่ะบ่มีมักต้องเนาะ
เอาไว้มาก่อนเลย
พระเจ้าอยู่พี่เลยบ่หิวเฮาอยู่พุ่นเลยหิว เฮ้ยมาเงาะถามด้วยโลเท่าใด เล่นน่ะมาเงาะ เรามามุมเก่า เอาหยัง
ไปล่ะ
ไก่ที่
อืมกัน โอ้ไม่แข็ง
เป็ด เฮ้ยอยู่นี่นะ60แล้วเนาะเป็ดนะเนาะ
อืม
อยู่หัน75อยู่หันได้ดีกว่า เออเอาเนี่ยผักหอม
ผักหอมเหรอตัวนี้ มัดเท่าไรนี่นะ ฮะ
อันนี้เด้ เอาจากหาพันนี่เฮ้ย เอาตัวน้ำมัดหนึ่งก็พอ 2 4
ที่หกนะ
อยู่พันเดียว
ไป เอาบอเป็ดตัวนั้น
น่ะน้ำอีกใกล้ๆนี่
เฮ็ดยังเฮ้ย เฮ็ดยังอันนี้ เฮ็ดทาน เอาบอย
เจ้าน่ะบ่ทันดอกเขาเจ้าเลือกเอาหมดเลย
เขาเลือกเอาไว้พอแห้ง
เออมันน้อยเฮ้ย ป้าโตเขามาทอ
เฮ็ดทานเออตัวน่ะงามเนาะ โอ้ย
เขามากินนี่เขาเจ้าบ่ทันฮ้อง
ถอกลงเมื่อกี้นี่โอ้
ยังอยู่บ่จัก
เบิดเท่านี้บ่เฮ็ดนะ หน่อไม้เฮ้ย
เดี๋ยวนี้สิหมดแล้ว
เป็ดยังอะนะ เป็ดแดนนะเป็ดยังอะนะ เป็ดอันนี้บ่จักเขาเฮ็ดขายนะเฮ้ย
บ่เป็ดนี่เป็ด อันนั้นนะเป็ดป่าได้นี่นะ
เป็ดป่าบ่
อือ เป็ดศาสนา
บ่ทันดอกเฮ้ยมีหยังแต่ดอกขี้ลายไป
เออตอนหามากินนี่บ่ทันได้ทอ
บ่ทันมี เฮ้ยพี่เป็ดนะ
นะ70
เบิ่งด้วย เป็ดลาดฮะบ่70เนาะเออ
บ่จุบได้นี่
บ่จุบบ่
60นะ
บ่จุบเท่าไหร่ เฮาก็ได้65
เงิน5,000
เอาเด้อเป็ดตัวนี้นะ ยังซ่อนธงให้เฮาอีกแน่
เออได้ถุงใหญ่
ซ่อนธงให้แน่
เจ้าไปยัง
ไปทางใดเฮ้ยพอแล้ว
ไปเบิ่งเฮ็ดดิ
เฮ็ดนะมันเบิดแล้วเฮ็ดนะยังวะ
นี่ไปติดบังรอบนี่
ฮะ ยังแต่ดอกขี้ลายนะ
ยากกันเนาะ
ญาติกับพี่น้องเฮ็ด เบิดเลยเนี่ยสิเอานะ เมื่อได้คำลูกได้ เอาเครื่องโลเอามือขวแสนะ มีเบย15สิ้นนะบ่แซ่บซ้ำกระดูกดอกสิ้นนะ
แต่ว่าโทรมันบ่ติด
เอากระดูกข่างเด้อเฮานะ อืม ตลาดกับตลาดสดๆอันนี้พี่น้องเสียนสดๆได้นี่ ตลาดปักซองนะจนเขียว ป้าดพี่น้องเอ้ยต่ำต่ำต่ำ ไปตลาดสดๆ เอายังอีกเฮ้ย เบิดบ่ ทุเรียนก็บ่กินมันดอก
เล่นนะ
มักเล่นเอานะแม่เออเอามาขัวใส่อันนั้นน่ะมักเล่นนะ มาขัวใส่หมูนะโอ้ยคิวเด้
ฟัง บ่มีนั่นนะบ่มี
บ่มีหยัง
บ่มีมาต่อ
มักต้องบ่มี เออได้มักเล่นนะให้มักเล่นธรรมศาสตร์
เอาเนาะ มันเล่นหน่อยเด้อ
มันมีโคบแบบที่เนาะพักนะฮะนะเนาะ มักเล่นน้อย เบิดบ่ พี่ไปเอาอยู่มันจะงาม อุ้ย ปะ ใหญ่มีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะ
อืม
ลูกเขาบ่ได้ส่งซ้ำปะ
คนหากะ 3 5 6 เดือน
เบิ่งส่งแม่มันดู เบิ่งส่งแม่มันดู แม่บ่มีส่งนุ่งเลย
อ๋อ
บ่ผ่านเฮ้ย
ไป
ไปปะ มันหนา มีตัวหนาปกติมันสิเป็นเนื้อเบาๆลาเด้อเพียงเด้อพอกันคลิปหน้าพี่น้อง อยู่ดีมีแรงกับเบิดสุขุสุคน เออหมกพร้าวมือให้แม่ในหมากหนึ่ง ตัวสดบ่
เอาเป็นมากเลยนะ
เป็นหมากเท่าใด มันนักเลยเป็นหมากนะแล้วสิพาให้บ่
บ่ให้ เราอันปอก
จะพาให้อยู่บ่
เอาปอก
เออเอาหมากหนึ่ง เอาหมากอ่อนเนี่ยเด้อ
ปอก
พอดีกิน
เออ ซื้อหมากพร้าวแล้วก็สิกลับพี่น้อง ลาเด้อเพียงเด้อ12มึงเฮ้ยมีบ่เงิน12
โลกำพาน
เอาไป
เอาน้ำตกชิป เอาพันจอก
นี่แหละพี่น้องสิ่งที่ได้ ถ้าเป็นหน่วยเอาหั่นเด้
เออร้อนออกเนาะ
เออร้อนออก
รอนเอาซื่อๆ